สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องการเรียงลำดับข้อมูลแบบ Heap Sort การเรียงลำดับแบบ Heap Sort เป็นการนำข้อมูลมาสร้างเป็นโครงสร้างข้อมูลแบบต้นไม้ ในต้นไม้จะประกอบไปด้วย root node อยู่ด้านบนสุดเพียงหนึ่งเดียว แล้ว root node จะสามารถแตกโหนดออกเป็นย่อยๆ ได้ทีละสอง ซ้ายและขวา เรียกว่าโหนดลูก แล้วจะเรียกโหนดก่อนหน้าโหนดลูกว่า โหนดพ่อแม่ และจะทำการเรียงลำดับข้อมูล โดยการนำเอาข้อมูลที่ต้องการเรียงลำดับมาสร้างเป็น binary tree ซึ่งโหนดพ่อจะมีค่ามากกว่าโหนดลูกเสมอ ตัวอย่างชุดข้อมูลแสดงเป็นอายุของนกฮูกได้แก่ นกฮูกอายุ 26 ปี นกฮูกอายุ 75 ปี นกฮูกอายุ 84 ปี นกฮูกอายุ 35 ปี นกฮูกอายุ 12 ปี นกฮูกอายุ 48 ปี และนกฮูกอายุ 91 ปี ทำการเรียงลำดับอายุของนกฮูกจากมากไปหาน้อย นกฮูกอายุ 26 ปีเป็น root node ทำการนำกลุ่มนกฮูกมาสร้างเป็นโครงสร้างข้อมูลแบบต้นไม้ จากนั้นนำนกฮูกตัวถัดไปคือ นกฮูกอายุ 75 ปี มาต่อเข้าทางด้านซ้ายของนกฮูกอายุ 26 ปี จากนั้นนำนกฮูกตัวถัดไปคือ นกฮูกอายุ 84 ปี มาต่อเข้าทางด้านขวาของนกฮูกอายุ 26 ปี จากนั้นนำนกฮูกตัวถัดไปคือ นกฮูกอายุ 35 ปีมาต่อ แต่นกฮูกอายุ 26 ปี มีจำนวนสืบทอดครบแล้ว ดังนั้นให้นำมาต่อเข้ากับนกฮูกสืบทอดจากนกฮูกอายุ 26 ปี โดยเริ่มจากทางซ้ายคือ นกฮูกอายุ 75 ปี จากนั้นนำนกฮูกตัวถัดไปคือ นกฮูกอายุ 12 ปี มาต่อเข้าทางด้านขวาของนกฮูกอายุ 75 ปี จากนั้นนำนกฮูกตัวถัดไปคือ นกฮูกอายุ 48 ปีมาต่อ แต่นกฮูกอายุ 75 ปี มีจำนวนสืบทอดครบแล้ว ดังนั้นให้นำมาต่อเข้ากับนกฮูกสืบทอดจากนกฮูกอายุ 26 ปี โดยเริ่มจากทางขวาคือ นกฮูกอายุ 84 ปี จากนั้นนำนกฮูกตัวถัดไปคือ นกฮูกอายุ 91 ปี มาต่อเข้าทางด้านขวาของนกฮูกอายุ 84 ปี จะได้โครงสร้างข้อมูลแบบต้นไม้ที่ยังไม่ถูกจัดเรียงประกอบไปด้วย root node คือ นกฮูกอายุ 26 ปี โหนดย่อยของนกฮูกอายุ 26 ปี คือ นกฮูกอายุ 75 ปี กับนกฮูกอายุ 84 ปี โหนดย่อยของนกฮูกอายุ 75 ปีคือ นกฮูกอายุ 35 ปี กับนกฮูกอายุ 12 ปี และโหนดย่อยของนกฮูกอายุ 84 ปีคือ นกฮูกอายุ 48 ปี กับนกฮูกอายุ 91 ปี ทำการเปรียบเทียบค่าโดยนำ root node คือนกฮูกอายุ 26 ปี มาเปรียบเทียบกับโหนดลูก โดยเริ่มจากทางด้านซ้าย คือนกฮูกอายุ 75 ปี พบว่านกฮูกอายุ 26 ปี มีอายุน้อยกว่านกฮูกอายุ 75 ปี ดังนั้นให้ทำการสลับตำแหน่งกัน จะได้นกฮูกอายุ 75 ปี เป็น root node และมีโหนดย่อยคือ นกฮูกอายุ 26 ปี อยู่ทางด้านซ้าย กับนกฮูกอายุ 84 ปี อยู่ทางด้านขวา จากนั้นเปรียบเทียบค่าจากโหนดย่อยของนกฮูกอายุ 26 ปี กับโหนดลูก โดยเริ่มจากทางด้านซ้าย คือนกฮูกอายุ 35 ปี พบว่านกฮูกอายุ 26 ปี มีอายุน้อยกว่านกฮูกอายุ 35 ปี ดังนั้นให้ทำการสลับตำแหน่งกัน จะได้นกฮูกอายุ 35 ปี เป็นโหนดพ่อ และมีโหนดย่อยทางด้านซ้ายคือ นกฮูกอายุ 26 ปี จากนั้นเปรียบเทียบค่าจากโหนดย่อยของนกฮูกอายุ 35 ปี กับโหนดลูก จากทางด้านขวาคือ นกฮูกอายุ 12 ปี พบว่านกฮูกอายุ 35 ปี มีอายุมากกว่านกฮูกอายุ 12 ปี ดังนั้นไม่ต้องสลับตำแหน่งกัน จะได้นกฮูกอายุ 35 ปี เป็นโหนดพ่อ และมีโหนดย่อยคือ นกฮูกอายุ 26 ปี อยู่ทางด้านซ้าย กับนกฮูกอายุ 12 ปี อยู่ทางด้านขวา เมื่อทำการเปรียบเทียบค่าทางด้านซ้ายของ root node คือนกฮูกอายุ 75 ปี จนครบแล้ว ให้ทำการเปรียบเทียบค่าโดยนำ root node คือนกฮูกอายุ 75 ปี มาเปรียบเทียบกับโหนดลูก โดยเริ่มจากทางด้านขวา คือ นกฮูกอายุ 84 ปี พบว่านกฮูกอายุ 75 ปี มีอายุน้อยกว่านกฮูกอายุ 84 ปี ดังนั้นให้ทำการสลับตำแหน่งกัน จากนั้นเปรียบเทียบค่าจากโหนดย่อยของนกฮูกอายุ 75 ปี กับโหนดลูก จากทางด้านซ้ายคือ นกฮูกอายุ 48 ปี พบว่านกฮูกอายุ 75 ปี มีอายุมากกว่านกฮูกอายุ 48 ปี ดังนั้นไม่ต้องสลับตำแหน่งกัน จะได้นกฮูกอายุ 75 ปี เป็นโหนดพ่อ และมีโหนดย่อยทางด้านซ้ายคือ นกฮูกอายุ 48 ปี จากนั้นเปรียบเทียบค่าจากโหนดย่อยของนกฮูกอายุ 75 ปี กับโหนดลูก จากทางด้านขวาคือ นกฮูกอายุ 91 ปี พบว่านกฮูกอายุ 75 ปี มีอายุน้อยกว่านกฮูกอายุ 91 ปี ดังนั้นให้ทำการสลับตำแหน่งกัน จะได้นกฮูกอายุ 91 ปี เป็นโหนดพ่อ และมีโหนดย่อยคือ นกฮูกอายุ 48 ปี อยู่ทางด้านซ้าย กับนกฮูกอายุ 75 ปี อยู่ทางด้านขวา จากนั้นทำการเปรียบเทียบค่าโดยนำ root node คือ นกฮูกอายุ 84 ปี มาเปรียบเทียบกับโหนดลูกจากทางด้านซ้าย คือ นกฮูกอายุ 35 ปี พบว่านกฮูกอายุ 84 ปี มีอายุมากกว่านกฮูกอายุ 35 ปี ดังนั้นไม่ต้องสลับตำแหน่งกัน เมื่อไม่มีการสลับตำแหน่งกันแสดงว่า โหนดลูกทางด้านซ้ายของ root node โหนดพ่อมีค่ามากกว่าโหนดลูกทุกตัวแล้ว ให้ทำการเปรียบเทียบ root node กับโหนดย่อยทางด้านขวา โดยไม่สนใจทางซ้ายได้เลย จากนั้นทำการเปรียบเทียบค่าโดยนำ root node คือ นกฮูกอายุ 84 ปี มาเปรียบเทียบกับโหนดลูกจากทางด้านขวา คือ นกฮูกอายุ 91 ปี พบว่านกฮูกอายุ 84 ปี มีอายุน้อยกว่านกฮูกอายุ 91 ปี ดังนั้นให้ทำการสลับตำแหน่งกัน จากนั้นเปรียบเทียบค่าจากโหนดย่อยของนกฮูกอายุ 84 ปี กับโหนดลูกทางด้านซ้ายคือ นกฮูกอายุ 48 ปี พบว่านกฮูกอายุ 84 ปี มีอายุมากกว่านกฮูกอายุ 48 ปี ดังนั้นไม่ต้องสลับตำแหน่งกัน จากนั้นเปรียบเทียบค่าจากโหนดย่อยของนกฮูกอายุ 84 ปี กับโหนดลูกทางด้านขวาคือ นกฮูกอายุ 75 ปี พบว่านกฮูกอายุ 84 ปี มีอายุมากกว่านกฮูกอายุ 75 ปี ดังนั้นไม่ต้องสลับตำแหน่งกัน เมื่อทำการเปรียบเทียบข้อมูลจนครบทุกค่า และโหนดพ่อทุกโหนดมีค่ามากกว่าโหนดลูกแล้ว จะได้โครงสร้างข้อมูลแบบต้นไม้ที่ประกอบไปด้วย root node คือ นกฮูกอายุ 91 ปี โหนดย่อยของนกฮูกอายุ 91 ปี คือ นกฮูกอายุ 35 ปี กับนกฮูกอายุ 84 ปี โหนดย่อยของนกฮูกอายุ 35 ปี คือ นกฮูกอายุ 26 ปี กับนกฮูกอายุ 12 ปี และโหนดย่อยของนกฮูกอายุ 84 ปี คือ นกฮูกอายุ 48 ปี และนกฮูกอายุ 75 ปี จะได้ค่าที่มากที่สุดคือ นกฮูกอายุ 91 ปี เป็น root node แล้ว ให้ทำการสลับกับตำแหน่งสุดท้ายของโครงสร้างข้อมูลคือ นกฮูกอายุ 75 ปี ก็จะได้นกฮูกอายุ 91 ปี ที่ถูกถอดออกจากโครงสร้างแบบต้นไม้ เพราะได้ถูกจัดเรียงไปแล้ว จะได้โครงสร้างข้อมูลแบบต้นไม้ที่ยังไม่ถูกจัดเรียงประกอบไปด้วย root node คือ นกฮูกอายุ 75 ปี โหนดย่อยของนกฮูกอายุ 75 ปี คือ นกฮูกอายุ 35 ปี กับนกฮูกอายุ 84 ปี โหนดย่อยของนกฮูกอายุ 35 ปี คือ นกฮูกอายุ 26 ปี กับนกฮูกอายุ 12 ปี และโหนดย่อยของนกฮูกอายุ 84 ปี คือ นกฮูกอายุ 48 ปี และข้อมูลที่ถูกจัดเรียงไปแล้วประกอบไปด้วย นกฮูกอายุ 91 ปี จากนั้นทำการเปรียบเทียบค่าโดยนำ root node คือ นกฮูกอายุ 75 ปี มาเปรียบเทียบกับโหนดลูกจากทางด้านซ้าย คือ นกฮูกอายุ 35 ปี พบว่า นกฮูกอายุ 75 ปี มีอายุมากกว่านกฮูกอายุ 35 ปี ดังนั้นไม่ต้องสลับตำแหน่งกัน เมื่อไม่มีการสลับตำแหน่งกัน แสดงว่า โหนดลูกทางซ้ายของ root node โหนดพ่อมีค่ามากกว่าโหนดลูกทุกตัวแล้ว ให้ทำการเปรียบเทียบ root node กับโหนดย่อยทางด้านขวา โดยไม่ต้องสนใจทางซ้ายได้เลย จากนั้นทำการเปรียบเทียบค่าโดยนำ root node คือ นกฮูกอายุ 75 ปี มาเปรียบเทียบกับโหนดลูกจากทางด้านขวาคือ นกฮูกอายุ 84 ปี พบว่า นกฮูกอายุ 75 ปี มีอายุน้อยกว่านกฮูกอายุ 84 ปี ดังนั้นให้ทำการสลับตำแหน่งกัน จากนั้นเปรียบเทียบค่าจากโหนดย่อยของนกฮูกอายุ 75 ปี กับโหนดลูก ทางด้านซ้ายคือ นกฮูกอายุ 48 ปี พบว่า นกฮูกอายุ 84 ปี มีอายุมากกว่านกฮูกอายุ 48 ปี ดังนั้นไม่ต้องสลับตำแหน่งกัน เมื่อทำการเปรียบเทียบข้อมูลจนครบทุกค่า และโหนดพ่อทุกโหนดมีค่ามากกว่าโหนดลูกแล้ว จะได้โครงสร้างข้อมูลแบบต้นไม้ที่ประกอบไปด้วย root node คือ นกฮูกอายุ 84 ปี โหนดย่อยของนกฮูกอายุ 84 ปี คือ นกฮูกอายุ 35 ปี กับนกฮูกอายุ 75 ปี โหนดย่อยของนกฮูกอายุ 35 ปี คือ นกฮูกอายุ 26 ปี กับนกฮูกอายุ 12 ปี และโหนดย่อยของนกฮูกอายุ 75 ปี คือ นกฮูกอายุ 48 ปี จะได้ค่าที่มากที่สุดคือนกฮูกอายุ 84 ปีเป็น root node แล้ว ให้ทำการสลับกับตำแหน่งสุดท้ายของโครงสร้างข้อมูลคือ นกฮูกอายุ 48 ปี ก็จะได้นกฮูกอายุ 84 ปีที่ถูกถอดออกจากโครงสร้างแบบต้นไม้ เพราะได้ถูกจัดเรียงไปแล้ว จะได้โครงสร้างข้อมูลแบบต้นไม้ที่ยังไม่ถูกจัดเรียง ประกอบไปด้วย root node คือ นกฮูกอายุ 48 ปี โหนดย่อยของนกฮูกอายุ 48 ปี คือ นกฮูกอายุ 35 ปี กับนกฮูกอายุ 75 ปี โหนดย่อยของนกฮูกอายุ 35 ปี คือ นกฮูกอายุ 26 ปี กับนกฮูกอายุ 12 ปี และข้อมูลที่ถูกจัดเรียงไปแล้วประกอบไปด้วย นกฮูกอายุ 84 ปี และนกฮูกอายุ 91 ปี จากนั้นทำการเปรียบเทียบค่าโดยนำ root node คือ นกฮูกอายุ 48 ปี มาเปรียบเทียบกับโหนดลูกจากทางด้านซ้ายคือ นกฮูกอายุ 35 ปี พบว่า นกฮูกอายุ 48 ปี มีอายุมากกว่านกฮูกอายุ 35 ปี ดังนั้นไม่ต้องสลับตำแหน่งกัน เมื่อไม่มีการสลับตำแหน่งกันแสดงว่า โหนดลูกทางซ้ายของ root node โหนดพ่อมีค่ามากกว่าโหนดลูกทุกตัวแล้ว ให้ทำการเปรียบเทียบ root node กับโหนดย่อยทางด้านขวาได้ โดยไม่สนใจทางซ้ายได้เลย จากนั้นทำการเปรียบเทียบค่าโดยนำ root node คือ นกฮูกอายุ 48 ปี มาเปรียบเทียบกับโหนดลูกจากทางด้านขวาคือ นกฮูกอายุ 75 ปี พบว่า นกฮูกอายุ 48 ปี มีอายุน้อยกว่านกฮูกอายุ 75 ปี ดังนั้นให้ทำการสลับตำแหน่งกัน เมื่อทำการเปรียบเทียบข้อมูลจนครบทุกค่า และโหนดพ่อทุกโหนดมีค่ามากกว่าโหนดลูกแล้ว จะได้โครงสร้างข้อมูลแบบต้นไม้ที่ประกอบไปด้วย root node คือ นกฮูกอายุ 75 ปี โหนดย่อยของนกฮูกอายุ 75 ปี คือ นกฮูกอายุ 35 ปี กับนกฮูกอายุ 48 ปี และโหนดย่อยของนกฮูกอายุ 35 ปี คือ นกฮูกอายุ 26 ปี กับนกฮูกอายุ 12 ปี จะได้ค่าที่มากที่สุดคือนกฮูกอายุ 75 ปีเป็น root node แล้ว ให้ทำการสลับกับตำแหน่งสุดท้ายของโครงสร้างข้อมูลคือ นกฮูกอายุ 12 ปี ก็จะได้นกฮูกอายุ 75 ปีที่ถูกถอดออกจากโครงสร้างแบบต้นไม้ เพราะได้ถูกจัดเรียงไปแล้ว จะได้โครงสร้างข้อมูลแบบต้นไม้ที่ยังไม่ถูกจัดเรียง ประกอบไปด้วย root node คือ นกฮูกอายุ 12 ปี โหนดย่อยของนกฮูกอายุ 12 ปี คือ นกฮูกอายุ 35 ปี กับนกฮูกอายุ 48 ปี และโหนดย่อยของนกฮูกอายุ 48 ปี คือ นกฮูกอายุ 26 ปี และข้อมูลที่ถูกจัดเรียงไปแล้วประกอบไปด้วย นกฮูกอายุ 75 ปี นกฮูกอายุ 84 ปี และนกฮูกอายุ 91 ปี จากนั้นทำการเปรียบเทียบค่าโดยนำ root node คือ นกฮูกอายุ 12 ปี มาเปรียบเทียบกับโหนดลูกจากทางด้านซ้าย คือ นกฮูกอายุ 35 ปี พบว่านกฮูกอายุ 12 ปี มีอายุน้อยกว่านกฮูกอายุ 35 ปี ดังนั้นให้ทำการสลับตำแหน่งกัน จากนั้นเปรียบเทียบค่าจากโหนดย่อยของนกฮูกอายุ 12 ปีกับโหนดลูก โดยเริ่มจากทางด้านซ้ายคือ นกฮูกอายุ 26 ปี พบว่านกฮูกอายุ 12 ปี มีอายุน้อยกว่านกฮูกอายุ 26 ปี ดังนั้นให้ทำการสลับตำแหน่งกัน จะได้นกฮูกอายุ 26 ปีเป็นโหนดพ่อ และมีโหนดย่อยทางด้านซ้ายคือ นกฮูกอายุ 12 ปี จากนั้นทำการเปรียบเทียบค่าโดยนำ root node คือ นกฮูกอายุ 35 ปี มาเปรียบเทียบกับโหนดลูกจากทางด้านขวาคือ นกฮูกอายุ 48 ปี พบว่า นกฮูกอายุ 35 ปี มีอายุน้อยกว่านกฮูกอายุ 48 ปี ดังนั้นให้ทำการสลับตำแหน่งกัน เมื่อทำการเปรียบเทียบข้อมูลจนครบทุกค่า และโหนดพ่อทุกโหนดมีค่ามากกว่าโหนดลูกแล้ว จะได้โครงสร้างข้อมูลแบบต้นไม้ที่ประกอบไปด้วย root node คือ นกฮูกอายุ 48 ปี โหนดย่อยของนกฮูกอายุ 48 ปี คือ นกฮูกอายุ 26 ปี กับนกฮูกอายุ 35 ปี และโหนดย่อยของนกฮูกอายุ 26 ปี คือ นกฮูกอายุ 12 ปี จะได้ค่าที่มากที่สุดคือ นกฮูกอายุ 48 ปีเป็น root node แล้ว ให้ทำการสลับกับตำแหน่งสุดท้ายของโครงสร้างข้อมูลคือ นกฮูกอายุ 12 ปี ก็จะได้นกฮูกอายุ 48 ปีที่ถูกถอดออกจากโครงสร้างแบบต้นไม้ เพราะได้ถูกจัดเรียงไปแล้ว จะได้โครงสร้างข้อมูลแบบต้นไม้ที่ยังไม่ถูกจัดเรียง ประกอบไปด้วย root node คือ นกฮูกอายุ 12 ปี โหนดย่อยของนกฮูกอายุ 12 ปี คือ นกฮูกอายุ 26 ปี กับนกฮูกอายุ 35 ปี และข้อมูลที่ถูกจัดเรียงไปแล้ว ประกอบไปด้วย นกฮูกอายุ 48 ปี นกฮูกอายุ 75 ปี นกฮูกอายุ 84 ปี และนกฮูกอายุ 91 ปี จากนั้นทำการเปรียบเทียบค่าโดยนำ root node คือ นกฮูกอายุ 12 ปี มาเปรียบเทียบกับโหนดลูกจากทางด้านซ้าย คือ นกฮูกอายุ 26 ปี พบว่านกฮูกอายุ 12 ปี มีอายุน้อยกว่านกฮูกอายุ 26 ปี ดังนั้นให้ทำการสลับตำแหน่งกัน จากนั้นทำการเปรียบเทียบค่าโดยนำ root node คือ นกฮูกอายุ 26 ปี มาเปรียบเทียบกับโหนดลูกจากทางด้านขวา คือ นกฮูกอายุ 35 ปี พบว่า นกฮูกอายุ 26 ปี มีอายุน้อยกว่านกฮูกอายุ 35 ปี ดังนั้นให้ทำการสลับตำแหน่งกัน เมื่อทำการเปรียบเทียบข้อมูลจนครบทุกค่า และโหนดพ่อทุกโหนดมีค่ามากกว่าโหนดลูกแล้ว จะได้โครงสร้างข้อมูลแบบต้นไม้ที่ประกอบไปด้วย root node คือ นกฮูกอายุ 35 ปี โหนดย่อยของนกฮูกอายุ 35 ปีคือ นกฮูกอายุ 12 ปี กับนกฮูกอายุ 26 ปี จะได้ค่าที่มากที่สุดคือ นกฮูกอายุ 35 ปีเป็น root node แล้ว ให้ทำการสลับกับตำแหน่งสุดท้ายของโครงสร้างข้อมูลคือ นกฮูกอายุ 26 ปี ก็จะได้นกฮูกอายุ 35 ปีที่ถูกถอดออกจากโครงสร้างแบบต้นไม้ เพราะได้ถูกจัดเรียงไปแล้ว จะได้โครงสร้างข้อมูลแบบต้นไม้ที่ยังไม่ถูกจัดเรียงประกอบด้วย root node คือ นกฮูกอายุ 26 ปี โหนดย่อยของนกฮูกอายุ 26 ปี คือ นกฮูกอายุ 12 ปี และข้อมูลที่ถูกจัดเรียงไปแล้วประกอบไปด้วย นกฮูกอายุ 35 ปี นกฮูกอายุ 48 ปี นกฮูกอายุ 75 ปี นกฮูกอายุ 84 ปี และนกฮูกอายุ 91 ปี จากนั้นทำการเปรียบเทียบค่าโดยนำ root node คือ นกฮูกอายุ 26 ปี มาเปรียบเทียบกับโหนดลูกจากทางด้านซ้ายคือ นกฮูกอายุ 12 ปี พบว่า นกฮูกอายุ 26 ปี มีอายุมากกว่านกฮูกอายุ 12 ปี ดังนั้นไม่ต้องสลับตำแหน่งกัน เมื่อทำการเปรียบเทียบข้อมูลจนครบทุกค่า และโหนดพ่อทุกโหนดมีค่ามากกว่าโหนดลูกแล้ว จะได้โครงสร้างข้อมูลแบบต้นไม้ที่ประกอบไปด้วย root node คือ นกฮูกอายุ 26 ปี โหนดย่อยของนกฮูกอายุ 26 ปี คือ นกฮูกอายุ 12 ปี จะได้ค่าที่มากที่สุดคือ นกฮูกอายุ 26 ปีเป็น root node แล้ว ให้ทำการสลับกับตำแหน่งสุดท้ายของโครงสร้างข้อมูลคือ นกฮูกอายุ 12 ปี ก็จะได้นกฮูกอายุ 26 ปีที่ถูกถอดออกจากโครงสร้างแบบต้นไม้ เพราะได้ถูกจัดเรียงไปแล้ว จะได้โครงสร้างข้อมูลแบบต้นไม้ที่ยังไม่ถูกจัดเรียง ประกอบไปด้วย root node คือ นกฮูกอายุ 12 ปี ข้อมูลที่ถูกจัดเรียงไปแล้วประกอบไปด้วย นกฮูกอายุ 26 ปี นกฮูกอายุ 35 ปี นกฮูกอายุ 48 ปี นกฮูกอายุ 75 ปี นกฮูกอายุ 84 ปี และนกฮูกอายุ 91 ปี จากนั้นทำการเปรียบเทียบค่าโดยนำ root node คือ นกฮูกอายุ 12 ปีมาเปรียบเทียบ แต่นกฮูกอายุ 12 ปีเป็นตำแหน่งสุดท้ายที่ยังไม่ถูกจัดเรียง ดังนั้นก็จะได้นกฮูกอายุ 12 ปีที่ถูกถอดออกจากโครงสร้างแบบต้นไม้ เพราะได้ถูกจัดเรียงไปแล้ว เมื่อทำการจัดเรียงจนครบทุกตัวแล้วจะได้ นกฮูกอายุ 12 ปี นกฮูกอายุ 26 ปี นกฮูกอายุ 35 ปี นกฮูกอายุ 48 ปี นกฮูกอายุ 75 ปี นกฮูกอายุ 84 ปี และนกฮูกอายุ 91 ปี จะเห็นว่าทุกโหนดของโครงสร้างจะแตกโหนดย่อยออกไปได้2ทาง คือทางซ้ายและทางขวา โดยจะต้องมีโหนดครบ2ทางเสียก่อน จึงจะแตกโหนดในระดับล่างได้ การแตกโหนดออกไปจะต้องเริ่มทางด้านซ้ายก่อน จึงจะแตกโหนดทางด้านขวาได้ตามลำดับ และค่าของโหนดพ่อจะต้องมีค่ามากกว่าโหนดลูกเสมอ รอบของการเปรียบเทียบขึ้นอยู่กับจำนวนข้อมูลที่มี ทำให้ไม่เหมาะกับการจัดเรียงข้อมูลที่มีความซับซ้อน ซึ่งการจัดเรียงข้อมูลแบบผสาน Merge Sort และการจัดเรียงข้อมูลแบบเร็ว Quick Sort จะมีความเหมาะสมกว่า การจัดเรียงข้อมูลแบบ Heap Sort ก็ได้จบลงไปแล้ว หวังว่าทุกๆท่านจะได้รับประโยชน์จากการนำเสนอนี้ และขอขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ